เดี๋ยววันนี้ป้าบาสจะพามาดูนกนะครับไม่รู้ว่านกอะไรมาทำรังที่บ้านน้องบีมนะครับ นี่น้องๆเห็นไหม มี2ตัวนะ ตอนนี้แม่เขาออกไปหาอาหารอยู่นะครับ ยังตัวแดงๆอยู่เลย เดี๋ยวแม่เขามาเขาก็ อ้าปาก กินอาหาร ดูสิ เพิ่งจะฟักออกมาเป็นตัวแค่กี่วันเองเนี่ย2ตัว ยังไม่ลืมตานะ นี่ตอนนี้แม่นกมาแล้วนะ ไม่รู้จะบินหนีไปหรือเปล่า ถ่าย เขาจะบินหนีไปแล้วนี่ถ่ายไกลๆนะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นแม่นกไหม ตากอกกิ้งๆอยู่นะ เอาก็ดิกตัวแล้ว แม่นกเอาอาหารมาให้ลูกนกแล้วเนี่ยกกลูกอยู่ ห่วงลูกนะกลัว ไปทำอะไรลูกเขา พอแล้วได้กา เดี๋ยวไปกวนมัน